ไปเลย
ใส่เอลุยอยู่หม่องใดก็ด้วยนี่
ไอ้บอล เมื่อยบอลลูกพี่
เขาบ้ามันไปแล้วมั้ง
มาอุไรวันมา
อยู่ใส่
มีผู้สาวมาสมัคร
ใส่ลานถามหยังวะ
นี่ละ ฮอดแล้วนี่ล่ะนี่เพิ่นติดประกาศรับสมัครพนักงานอยู่ เอาจังซี่เอ้ยว่าอุไลเขาไปถามเบิ่ง
โอ้ยบ่ได้เด้เอ้ยลุยเป็นเอื้อยเอ้ยต้องเขาไปถามเด้เสน้องเขาไปถามจังไหนเนาะ เอ้ยนั่นล่ะไปเขาไปถามมึง
กับมึงมามีปากบอกอุไลยากแต่นะ
เอาก็เป็นเอื้อยเนาะ
เสียงไผ พ่อลินดาไปพ้นคือมีคนมายืนซ้อมมองเห็นยืนอยู่หน้าร้านก็เลยเอิ้นเลยถาม เอาแม่นไผน่ะเหรอมายืนอยู่หน้าร้านน่ะเหรอ
สวัสดีค่ะเฮียค่ะ
เอา สิมาเอิ้นเฮียจังไหนมันเฒ่า เอิ้นบอดเอิ้นบอดมันจังแม่นผู้เบาจักหน่อย
โอ้บอสบอกค่ะ สวัสดีค่ะบอสค่ะยุนี่มีหมาจักสองโตบอสวะยุนี่มีคนบอกค่ะบอส
มีแต่คนสองตัวล่ะอยู่นี่
สองคนสองคนบอล
ผมมีแต่คนสองคนล่ะอยู่นี่บ่มีหมาพ่อตัวดอกอยู่เอ้ย
ขอโทษค่ะบอสค่ะคือจังสี่ดอกค่ะอีฉันเห็นติดไป รับสมัครพนักงานผู้หญิงกะรับผู้ชายกะรับกะเทยกะรับ กันรับอีหลีบอกค่ะ
ละรับอีหลีหันตัวจังสิสมัครใส่คือว่ามาสองคนคือเห็นผู้เดียว
เอา มากับน้องอีฉันมากับน้อง
เอิ้นเขามาทำไม
อุไร
จ้าเอ้ยลุยว่าจังไหน
กัดจะมันต้องไปยืนอยุกไก่ก็โดนอยู่ทั้งหมดอีนี่ก็ได้
เอากระถาฟังข่าวเนาะ
เข้ามาเนี่ยมาใกล้ๆกูนี่
ก็สิให้ไปไกลแท้เงียนเพิ่นเอิ้นเฮาเฝ้ายางเขามาหาตัวฉันมาสมัครงานรับบ่นอตัวท่าน
ผมว่า
ฉันมีชื่อว่าอุไรวันพ่อสิมีตำแหน่งว่างบ่นอค่ะ
เอิ้นผมบอสมนตรีก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะบอสมนตรีพ่อสิมีตำแหน่งว่างบ่นอค่ะ
ด้วยเนอะ
ครับ
ผู้สาวมาว่างงามกระดอกกระเดียไปเนอะ
งามอีหลี
ไอ้จังได๋จังสิได้ขามของมันเหรอ
สันดานเก่าเขาสิงเลยเด้อบอลนี่
อย่าว่าสันดานเขานิสัยเก่านิสัยเก่า
โอ้ครับครับครับ
ของสิเขาหล่อเอ้ยมันหนีก่อนเนาะ
ครับผม
อันคนสวย
อีฉันบอกค่ะ
บ่คุณแม่ผู้สวยสำคัญคุณแม่
สวยสำคัญ สันซ้ำขวดว้าย สวยซื่อๆค่ะบอสขาสำคัญอีฉันบ่เอา
เอาจิ อันบางสีดอกคนสวย
มาจากไหนค่ะบอส
มันเจ้านี่อยากได้เงินอยากได้ทองบ่
เงินกับทองกับมีตาหมากับหลักหัวเท่าแล้วว่าอยากได้อีฉันมานี่อีฉันมาหาเงินได้ค่ะ
บอดวางสิสนะบอดว่าสิให้บักเนิ่น ผ้าตัวนี่ไปเอาเงินนี่ไปแลกทองอยู่ในตลาดจะได้เจ้าสิเอาบ่
ว้าย อีหลีบอกค่ะบอสค่ะ อุไรวัน
ว่าจังไหน
เอื้อยว่าเขามาถือมองละละ
บ่
ขนาดเขาบอกให้ได้เห็นงานเด้บอสใจดี
คือสิได้ใจดีแห้งเลย
สิเฮาไปซื้อทองแหม่
ฮะไปสิไปสิ
ไปซื้อทองไปเลยสิพาไปซื้อทอง
ไปไปเลยไป
หยุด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  ให้ตัวกับบักเนื้อนี่แม่ไปน้ำกันเอาน้องไว้นี่เอาไว้กับบอส
เธอพี่เธอ
เอาน้องฉันเนี่ยค่ะ
โอ้ยนี่เอาไว้นี่เสื้อใจบอสบ่นี่
เอ้ย
เดี๋ยวกูไล่ให้กูคิดก่อน
ไปเด้อ
เงินกูก็อยากได้ ทองกูก็อยากได้
น้องดิ
น้องกันแล้วแต่แม่มันสิเป็นสิไปเอานี่มึงอยู่นี่ครับบอล
เอา
ไปไปไป
เราเป็นบอลแล้วบ่เป็นหมาแล้วบ่ขาดมึงแลนดอกกูไล่
ไปโดนๆ
เอา
อยู่นี่ละไล่สิไปซื้อทองไล่สิซื้อมาฝากมึงจักเสียงเด้อ
ซุ่มหนาเงิน เอารถบอส
ยายลุย
ไปว่าขาหนูฝากน้องแน่ไอ้เนื้อ
สิปล่อยน้อง
จ๋าเธอ
ไอ้เนื้อพาน้องไปซื้อทองเนี่ย
ไปโดนๆเด้อไปไกลๆเด้อ
ยายลุยแม่
ยังบอกว่าไกลๆเนี่ยนะผู้สาวคือไปยืนอยู่ไกลเนี่ยเนาะ
คนหยัง
ต้องในตาบัดมา พอ มองเอว ทรงสง่า ลูกเมียไผ่กะตามยาโอกาสมาบ่ให้พ้นสิบนเว้า เอาเห็นนี้